ทอทง
เสสอทอเกษมสอทอเกษมครับ
Target destroyed. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
สอกระสอ
Swarm grenade.
โอ้ยเชี่ยดิ้งหัวแล้ว
Enemy down.
เฮ้ยโคมเจอน้องกูไง
One enemy remaining.
นี่ไงเจอน้องกูไง
Spike down B.
โอ้ยยิงไม่โดนเก็บหมดเลยเก็บ
เฮ้ยต้นมันมาแล้วนี่หว่า
ต่อ
ทำไมไม่พูดด้วยซ้ำเฮ้ย
Spike down A.
มากันเป็นล่าเลย
เฮียไม่แปดเฮียอะไรเมื่อกี้
เออเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ตัวเลยรู้คนโดนไอ้เหี้ยปันคนเดียวไม่โดน
ให้กูโดนแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย
เออ
กูโดนแป๊บเดียว
แปดตัวเองอะเมื่อกี้เอ้ย
เฮ้ย
ไม่
เหี้ยอะไรวะ
แผ่ซ้ายแผ่ซ้ายต้นแผ่ซ้ายตรงนี้ตรงนี้
เอาแผ่นแล้วเหรอ
Spike planted.
มาดาโมโนเลยกายวะ
ว่าเอ้ยแต่ว่าปลอมให้ว่าจริงว่าจริงว่าจริงว่าปลอม
ปลอมมาปลอมมาปลอม
เอามันคุณไม่ตกกันอีกจบเลย
โอ้ยเหี้ยสับสนเลย
เฮ้ย
อะไรอะไร
ไอ้จุ๊ด
เจ้าเจนเจ้าเจน
เฮ้ยไอ้จุ๊ดโอ้โห
เป็นแผลเป็นแผล
One enemy remaining.
โอ้
Last player standing.
บอกแบบ
ไม่มีใครเล็งให้กูเลย
ไอ้เพื่อนกูเกิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โต
ไม่แฟดกูแฟดไอ้เหี้ยตาย
แกเหี้ยแกเหี้ย
4 3 2 1
9
มา
เมื่อไหร่มันจะเข้าสักทีวะ
30 seconds left.
เออสมาธิสั้นอ่ะ
เข้าไงวะ
เฮ้ย
เอ้าตาย
เฮ้ย
เอ้าเพื่อนกัน
เอ้า
ก็คงไป
One enemy remaining.
ไอ้ที่นั่นไม่รู้อ่ะ
โอ้
แล้วไอ้ปลาย
ทีน
แล้ว
ไม่ใช่แคปเทนมึงชื่ออะไร
ไอ้ที่นั่นไม่รู้อ่ะ
เหลือหนึ่งนัดเหลือหนึ่ง
กูเป็นร่างโคนนะเว้ย
หนึ่งนัดเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเลย
Spike planted.
มันไม่ตีนะ
โคนไง
มันด่าเหมือนควายอะ
นัดเดียวตาย
บอกว่าเป็นร่างโคนไอ้ต้นมายิงทำไมวะ
-40 -40
ข้างบนนะ
เอามันเอามัน
ตายแล้ว
ยังไม่หรอก
เฮ้ยไอ้นั่นมันไม่รู้ไอ้แคป
ตรงนรกหมกไหม
มันเดินลงมาแล้วสิ
ไอ้นั้นมันไม่รู้ไอ้แคป
ไอ้เหี้ยมันอยู่หลังมึงรู้อะไรมึง
ไอ้ที่มันรู้ได้ยังไงวะว่าเดินลงมาแล้วอ่ะ
เออ
มันโปรปะเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยแม่งโปรจริง
ไอ้เหี้ยต้นมึงว่าตอนแรกกูคิดไม่กูไม่คิดเลยว่าเดินลงมาตอนนี้เหี้ยต้นบอก
แต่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 
อ้าวใช่เหรอไอ้ต้นก็บอก
นี่ไงมันจบแล้ว
กูบอกคนเลยมึงไม่ฟังกูเว้ย
มันจบแล้ว
พูดมั่วด้วย
เอาด้วยครับตู้นะขอโทษ
มึงไม่เชื่อเกมเซนแพลตินัมได้ไงวะ
เจอใจเย็น
ไอ้ไป
นี่สแปมเลยสแปมเลย
ลิง
กูยิงกับตัน 40
One enemy remaining.
กับตันลบ
ลิง
Spike down A.
ไอ้คุณกัปตันเนี่ย
ตัน
Last player
บอมมันไปโยนลงแมปได้เนาะ
อ้าวนี่ไงน้องกูเกิด
Swarm grenade.
เอา
ของเล่นมันเยอะ
Get out of my way.
ทำไมไม่คิดว่าเป็นตัวปลอมเลย
ไอ้เหี้ยมึงโหดจัง
ไม่คิดว่าเป็นตัวปลอม
อ๋อมันเดินเป็นตัวปลอมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสาปล่อยลากคนเสียไว้ก่อนแล้วได้แต่
ไอ้พึกไอ้นายอยู่ซ้ายมือยิง
ตายเลยไอ้เหี้ย
Bomb grenade
กูตายแหละเอ้า
เหี้ยแม่
ไอ้ปันมึงรู้ป่ะตะเกียไอ้เหี้ยโตมาตั้งใจในจุดนั่ง
เฮ้ยทำไม
เอาเหี้ยทำไมเข้าหน้าตัวเอง
เพื่อนกูโหดนี่นี่นี่
เอากูกระโดดยิงเอากูกระโดดยิง
มันดันมามันดันมา
กี่โมง
ซ้ายใกล้ต้นอ้าว
พูดเยอะ
One enemy
ชุบชุบชุบไม่ชุบเปิด
มึงไม่อะไร
วอแล้ววอแล้วนี่วอแล้วนี่วอแล้วกูวอแล้ว
เฮ้ยไอ้จวด
ไม่แทนตรงนั้นไม่แทนตรงนั้น
เดี๋ยวรู้เล่นไม่หนุกเลยไอ้เหี้ย
สมองได้สมองได้สมอง
โอ้ยโอ้ย
Standing.
เอา
เฮ้ย
ไอ้โต้ถ้าคนว่าเอาไว้สัตว์
กูนี่แหละไอ้สัตว์
เอ้าเว้ย
โอ้ยนัดเบ็ดกูทำไม
My bot.
68 68
ไปไม่ได้วะ
พี่โตพี่โตต้องเอาให้ได้นะ
จบเลยไอ้เหี้ยโยรูเบ็ดกูไอ้นี้
Spike planted.
โตชาติไหนชาติไหน
ไอ้สัตว์อยู่ข้างบนกล่อง
กำลังดีกำลังไปเพื่อน
ไปแล้ว
Last player standing.
ไอ้โต้
Placing alarm bot.
เป็นเคมีแล้วเข้าโต
ไอ้โต้อย่าแฟงดิ
ไอ้โตอยู่กลาง
ไม่กลางเพื่อนกูไม่กลาง
ไอ้โต้มันแฟง
กลางกลาง
เพื่อนกูไม่กลาง
80
กลางน้ำปะเนี่ย
One enemy remaining.
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าน่าจะเอลโบแล้วโต
โอ้
เดี๋ยวมันค่อยพีกับ
เฮ้ยไอ้ตัวล่างมา
หมดละ
ไอ้โต้ล่างคอ
ลอยฟ้า
เดียว
สกายไปเยอะ
แล้วมึงหลอก
มันรู้แล้วดิ
กูไปเอวีแล้วไอ้น้อง
เออถ้ากูบอกว่าไอ้โตอยู่เอเชียอะไรเนี่ย
ไม่แล้วไอ้โต้มันไปบีจริง
เชื่อ
30 seconds left.
เชื่อได้ยัง
ไอ้ยาปลายไม่เชื่ออยู่แล้ว
มันเชื่อกูโง่
เชื่อไอ้ปลายมันเชื่อไอ้ปลายเชื่อไอ้ปลายเชื่อ
อ๋อไอ้เชื่อมันเชื่อหมดใจอ่ะ
เออ
อันนี้กูเพิ่งหลอกมันนะไปเลย
มันก็จะพีคมาเว้ย
ว่าเปล่าว่าซีเคทตัวหนึ่งโต
โอ้โหไอ้เชี่ยมันอยู่เอจริงว่ะ
ผู้
กูไม่เคยหลอก
ได้ว่ะ
ได้ยังไงวะ
ระวังนะเว้ยมันจะอยู่ข้างขวา
ระวังด้วย
ก็ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่มันรู้จริง
ย่อดิเพื่อนกูสายย่อ
สายย่อ
อารามสงซอนโต
แล้วมึงจะใส่หน้ามันทำเหี้ยอะไรมึงดาวอ่อนไม่ได้เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมา
เหี้ย
อะไรอะไร
ตังเลย
ได้
เออมันไม่มีสตังค์แต่มีสไตล์วะเนี่ย
เออ
อะไร
Alarm bot out.
เดินเหมือนอยู่บ้าน
เอ้าเหี้ย
ทุกคนน่าเขต
บ้านแล้วกูตาย
จะสามารถลงปิดได้หมด
โอ้โหแล้วกูกดอันติ
Spike down B.
แต่ทุกคนแม่งกระโดด
เฮ้ย
Our spike is down.
ผมได้แจ็คพอตได้แจ็คพอต
โอ้ย ชุบอย่างไหว
Down B.
ผมสุ่มได้แจ็คพอตละ
เอากดผิดไอ้เหี้ย
หลังตัวหนึ่งนัดหลังตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูลืมมากูวางมาอยู่เลย
ปืนดีเกิน
อะไร
อะไร
ไอ้ไฟไม่ยิงมัน
เอา
หลัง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 
101ไอ้นี่ล้มโอ้โหเหี้ย
บอกแล้ว
ไม่เคยทำให้ผิดหวังไอ้ปายไม่เคยทำให้ผิดหวัง
กลางอาณาเขตอันนั้นส่งบอลมา
ไปจะทำให้ผิด
ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เจอ
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกมันไม่รู้มันไม่รู้หรอก
กูไม่เห็นปืนมึงนะต้น
ไม่ใช่ต้น
ไม่ได้ชี้ต้น
ไม่ต้น
กูตายแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งเจอปิงไงแม่งเจอ
เออเจอหน่อยไอ้ปลายไอ้จวดไอ้อะไรสักอย่าง
ไอ้กะหล่ำปี
ให้มึงลืมได้ไงวะ
ไอ้ปลายจวดไอ้กระหล่ำปีอ่ะ
ไอ้ไปครับไปนะไปซ่า
ไปนะครับ
ไปนะครับ ไงล่ะ
แล้ว เราต้องกลางอาณาเขตสามคน
มันอยู่
เราต้องกลางอาณาเขตซ้อนกันนะพี่
ไอ้นั่นไม่ต้องวัดกับไอ้นั่นเตะ
ปวดหัวแม่
โดนเพื่อนกูเล่นเหลี่ยมแล้วโดนแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันหลอกมันหลอกว่ะมันหลอกตอนหลอกว่ะไม่ฉลาดเกิน
เป็นลิงหลอกเจ้า
ดูมันเล่นดิเออดูมันเล่นดิฉลาดจัดอะ
ๆมันด่าหรืออะไรวะท่านลิงหลอกเจ้า
ปอปิดกูทำไมอ่ะมึงจะปิดกูทำไม
ไอ้ต้นถ้าไอ้นัดตายมึงช่วยไม่ได้นะ
อาณาเขตสามคนนะ
มันมาจากตรงนี้ไว้นัด
เราโหดแล้ว
เชื่อกู
กลางอาณาเขตซ้อนเร็ว
เชื่อมึงอะโตกูเชื่อมึงสุดใจ
ไม่ก็ฟาเวอร์อะ
นี่ไง
โอ้โห
เชื่อมันมาจากแฟงไว้อะ
มันแฟไม่มันมีวอลอยู่นะไม่ต้องพีกันมีแฟดด้วยมีแฟดด้วย
อ้าวนี่ไง
จะแฟนผมแทนทุกเรื่องไม่ได้
สกินที่ไม่ใช่แคร์ก็ทำก็สระผมไม่ได้
กูเดีย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยการที่เรา stack A อ่ะมันจะมา B เหรอ
ใช่
ๆแหม
Get out of my way.
รอบแรบรอบแรบไม่ได้
แหม
แฮ
ใครนะ
เรียบร้อยตายเพื่อนถอยเลยถอยเลย retake เลย
เอามึงก็การเดียน
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ไปไม่ไปหรอก
แต่น้องซันช่วยพี่ด้วย
ดอมดอมดอมเย่เจ
คุณส้นตีนจัดเลยอ่ะนั่นน่ะเฮ้ยชุบหน่อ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 ย
โอเคโอเคโอเคไม่ชุบ
ผมอยู่ข้างบนพี่ผมอยู่ข้างบน
อยู่ไหนครับอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
นี่ชุบมาตายอีกรอบอ๋อโอเคมาละ
แล้วต้นทิวทิวทิวอะไรปะ
อยู่ไหนที่ไหนจะไปที่ไหนเรื่องมันไม่เดิน
เฮ้ยฟินิกอยู่ B link เพื่อนฟินิกอยู่ B link
Joke's over. You're dead.
รถ112ไอ้ปวด
มึงใครเนี่ยไม่ได้มีเดี๋ยวนี่ไงไอ้เหี้ย
เป็นลูกกอง
เข้าซ้ายด่วนๆเลยไอ้นัทกำลัง
ไอ้จวน
เอ้า
เหี้ยจะเป็นไอ้จวน
เราบอกเด้ง
เอ้า
เอาเราบอกเด้งอะไร
โดนคาร์บอยกู
ตามแล้วมัน
อย่าโอ้ยเกือบตาย
Placing swarm grenade.
ไอ้เจ๊
Swarm grenade.
เออทำแล้ว
คาร์บอยบีดำดำเย็นเย็นอ่ะ
ลองตายเองอะไรเงี้ย
Attackers win.
I can love this team.
เฮ้ย
เออ toxic จังเลย toxic จังเลย
เฮ้ยใจเย็นดิ
เออ